กระเป๋า Upscale XL โดย VIKTOS นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเวเลอร์จะพาไปดูกัน เจ้าตัวกระเป๋า Upscale XL ของ VIKTOS เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดมาจากรุ่นยอดนิยมที่ลูกค้าชอบกันก็คือรุ่น Upscale ซึ่งมันจะหน้าตาแบบนี้นะฮะแต่ตัวเนี้ยข้อแตกต่างหลักๆก็คือพื้นที่ที่มันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเลยว่า Upscale เป็นยังไงนะครับ Upscale เนี่ยเป็นกระเป๋ารุ่นที่สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะถนัดซ้ายถนัดขวา ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับผมจุดเด่นที่ 1 ก็คือตัวสายสะพายตัวเนี้ยสามารถเลือกที่จะปรับได้ว่าจะไปอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาปรับได้หมดนะครับผมต่อมาตัวช่องกระเป๋าจะเหมือนกับตัว Upscale หมดเลยแต่ขนาดใหญ่ขึ้นเดี๋ยวดูทีละช่องเนาะช่องที่ 1 ตัวนี้นะครับผมเป็นช่องสำหรับใส่ของจุกจิกพวกสายชาร์จหรือ power bank ก็ใส่ช่องนี้ได้นะครับผมช่องที่2นะครับจะเป็นกระเป๋าช่วงหน้า นะครับจะมีช่อง organize สำหรับใส่อุปกรณ์และสัมภาระเป็นช่องเป็นสัดส่วนทำให้หยิบใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมต่อมาจะเป็นช่องกระเป๋าสำหรับใส่พวกแว่นตาหรือของที่เราไม่อยากให้เป็นรอยใส่ช่องตรงนี้ได้นะครับผมตำแหน่งจะเหมือนรุ่น Upscale ทั่วไปเลยแค่ขนาดใหญ่กว่า แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนมากๆคือช่องนี้ฮะเวลาที่เราเปิดช่องกระเป๋าใหญ่มาเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย 1 คือช่องสำหรับใส่ซองปืนพกซ่อน และก็จะมีอีกช่องหนึ่งเลยแยกไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะใส่แท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กซึ่ง Upscale ทั่วไปเนี่ยจะต้องเลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยมีช่องให้เลือกเลยใส่ได้ทั้งคู่ เอาตรงก็คือมันก็คือกระเป๋า Upscale รุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่ VALORTactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ